สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับจัยซัง พารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกท่าน วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางฮานอยวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะ นะคะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางค่ะ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมต่อไปนี้ก็คือการเจาะเด่นวิ่งลูดแยกแต่ละรอบนะคะทุกท่าน ถ้าท่านไม่ชอบเด่นแยกที่ใจวางไว้ให้ ก็ให้ท่านรอดูมัดรวมกับเลขเด่นประจำวันได้เลยนะคะทุกคนแล้วแต่ความชอบนะพี่น้องเนาะสำหรับคู่ด้านบนที่ใจวางไว้ให้นั้นเป็นการหาความน่าจะเป็นนะคะทุกท่าน ให้ทุกท่านดูตัวเด่นก่อนค่อยตัดสินใจนะคะหนึ่งเด่นจะมีทั้งหมดหกคู่นะคะทุกท่านค่ะ ไปต่อนะคะวันที่สามสิบไปดูก่อนนะคะว่าท่านจะตามต่อหรือไม่นะคะ สำหรับวันที่สามสิบจะให้เด่นเฉพาะกิจหนึ่งและศูนย์นะคะทุกคนมา สาม หนึ่ง เจ็ด ห้า หกนะคะวันนี้หนึ่งมาเข้าคู่ตัวเจาะค่ะทุกคนคู่ตัวกลับเจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ดเนาะค่ะศูนย์หลุดนะคะ มัดรวมมาห้าได้เด่นประจำวันมาหกเข้าคู่ห้า หก หก ห้านะคะทุกท่านกาชาดใจให้ศูนย์และเก้ามาเจ็ด สาม สอง แปด ศูนย์นะคะเด่นแยกมาศูนย์นะคะคู่ด้านบนหลุดนะคะมัดรวมหลุดได้เด่นประจำวันหลุดนะคะสำหรับนอยกาชาด นอยพิเศษใจให้สามและสองมาหก หนึ่ง สาม สี่ หก เด่นมาสามวันนี้มาเด่นแยกกับมัดรวมนะคะทุกคนสาม หนึ่ง หนึ่ง สามเนาะพี่น้อง คู่ด้านบนมาไหมมาหก สี่ สี่ หกนะคะมาเลขเด่นประจำวัน นะคะทุกท่านวันนี้ก็ปรับไปนะคะทุกคนมาทั้งเลขเด่นประจำวัน ทั้งเด่นแยกทั้งมัดรวมนะคะนอยปกตินะคะใจให้เจ็ดและหกวันนี้มอยปกติมาทั้งเจ็ดและหกเลยมาเจ็ด เก้า หก เจ็ด ศูนย์ นะคะทุกท่านมาคู่ตัวเจาะนะคะคู่ตัวกลับหก เก้า เก้า หกพี่น้องคะ นี่นะคะ นอย วี ไอ พี ใจให้สี่และสามวันนี้คู่ตัวเจาะมาหลายคู่นะคะทุกคนมาเก้า แปด สี่ ห้า ห้า คู่แปดคู่ตัวเจาะนะคะแปด สี่ สี่ แปดคู่ตัวเจาะแยกคู่ตัวเจาะมัดรวมมาเฉพาะหนึ่งพี่น้องมาเจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ดนะคะทุกท่าน ไปต่อลุ้นต่อนะคะทุกคนวันที่สามสิบนะคะ วันนี้ใจจะดูว่า อ่า สามตัวมาไหมนะคะทุกคนสาม เจ็ด หนึ่งมาหนึ่งครั้งนะคะเจ็ด สาม สองมา สองครั้งนะคะ หก สามหกหนึ่งมาสามครั้งนะคะทุกคนวันนี้ เลข ตัวโต๊ดมาสามหน่อยพี่น้องหน่อยเฉพาะกิจหน่อยกระชาติหน่อยพิเศษนะคะทุกคนสำหรับสามตัวบนเนาะค่ะเนาะ มาต่อลุ้นต่อวันที่สามสิบเอ็ดนะคะวันที่สามสิบเอ็ดใจก็ผลการออกรางวัลวันที่สามสิบมาหน่อยปกติสามเจ็ดเก้าหกหน่อยพิเศษแปดหกหนึ่งสาม หน่อย วี พี หกเก้าแปดสี่เอามาบวกกันพี่น้อง สามบวกเจ็ดบวกเก้าบวกหกบวกแปดบวกหกบวกหนึ่งบวกสามบวกหกบวกเก้าบวกแปดบวกสี่ได้เจ็ดสิบ เจ็ดสิบลบหนึ่งเหลือหกสิบเก้าบวกหนึ่งได้เจ็ดสิบเอ็ดนะคะ จะจะจับหาสองตัวเหมือนเดิมนะคะบนล่างถ้าใครอยากได้สามตัวก็ หกเก้าหนึ่งถึงหกเก้าเก้า เจ็ดศูนย์หนึ่งถึงเจ็ดศูนย์เก้า เจ็ดหนึ่งหนึ่งถึงเจ็ดหนึ่งเก้านะคะทุกท่านขานี่คือ คลิปเมื่อสามปีที่แล้วก็เป็นตัวนี้นะคะทุกคนแค่ใจไม่ได้เอาหกมาวางไว้ตัวหน้าเฉยๆนะคะทุกท่านคะ มาดูความน่าจะเป็นนะคะทุกคน คู่หกเก้าคือคู่ผลลบนะคะคู่เจ็ดหนึ่งคือคู่ผลบวกนะคะทุกคน เรามาดูค่ะเก้าหนึ่งถึงเก้าเก้าก็หนึ่งก็สองก็สามก็สี่ก็ห้าก็หกก็เจ็ดก็แปดก็เก้าศูนย์หนึ่งถึงศูนย์เก้า ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์เก้า หนึ่งหนึ่งถึงหนึ่งเก้า หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้านะคะทุกท่าน เก้าหนึ่งถึงเก้าเก้าเจมาเก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสี่ เก้าแปดนะคะทุกท่านค่ะ เก้าเจ็ด ศูนย์หนึ่งถึงศูนย์เก้า ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์ ศูนย์สาม ศูนย์ห้า ศูนย์เก้านะคะ ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้า หนึ่งหนึ่งถึงหนึ่งเก้า หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งหก หนึ่งแปดนะคะทุกคนมาดูตัวเด่นกันค่ะ เด่นเฉพาะกิจนะคะทุกคนวันนี้อยู่ที่เลข ศูนย์และเก้านะคะทุกคนวันนี้ตัวเลขซ้ำกันหลายหน่วยอยู่นะคะทุกคนมีความเป็นไปได้ที่จะมาเลขเบิ้ลนะคะ หน่วยกาชาดหนึ่งและศูนย์ พิเศษเก้าและแปดนะคะทุกท่านปกติหนึ่งและศูนย์ วี ไอ พี ศูนย์และเก้าพี่น้องน้อยไหนบ้างที่มีความเป็นไปได้ที่จะมาเลขเบิ้ล เฉพาะกิจกาชาด ปกติ วี ไอ พี พี่น้องค่ะ ถ้าท่านไม่ชอบเบิ้ลในตัวเบิ้ลในตัวคือยังไงศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง หนึ่งประมาณนี้นะคะทุกคนวันนี้ก็ดูเลขเบิ้ลประจำวันหรือเบิ้ลด้านบนได้เลยนะคะทุกคน สำหรับใครที่ชอบเลขเบิ้ลเนาะค่ะเนาะทีนี้มาดูตัวเจาะนะคะทุกคนนอยเฉพาะกิจศูนย์และเก้าจะบอกสองนอยเลยก็คือนอยเฉพาะกิจกับนอย วี ไอ พี นะคะศูนย์และเก้าตัวเจาะเป็น เก้าเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้านะคะทุกท่าน ส่วน ศูนย์ประจำวันเสาร์นะคะมีศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ ศูนย์สองสองศูนย์นะคะทุกท่านแล้วแต่ความชอบนะพี่น้องศูนย์หนึ่งถึงศูนย์เก้าก็ แล้วแต่ทุกท่านจะพิจารณาชอบได้นะคะหน่วยพิเศษเก้าและแปด ตัวเจาะ เก้าแปด ศูนย์แปด หนึ่งแปด เก้าเก้า ศูนย์เก้า หนึ่งเก้าสำหรับหน่วยปกตินะคะทุกคนหนึ่งและศูนย์ตัวเจาะ เก้าหนึ่ง ศูนย์หนึ่ง หนึ่งหนึ่งนะคะศูนย์หนึ่งถึงศูนย์เก้าก็ แล้วแต่ความชอบนะคะทุกคนตอนศูนย์ประจำวันเสาร์ก็ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ ศูนย์สองสองศูนย์นะคะทุกท่าน ทีนี้เรามาดูคู่มัดรวมนะคะ มัดรวมทุกรอบทุกหน่วยประจำวันที่สามสิบเอ็ดอยู่ที่เลขเจ็ดและเลขศูนย์พี่น้องคะตัวเดียวกับผลรวมเลยนะคะทุกคนวันนี้มัดรวมนะคะทุกคน ถ้าสมมุติว่านะคะเดี๋ยวใจให้คู่ตัวเจาะก่อนนะคะถ้าสมมุติว่าใครไม่ชอบคู่ด้านบนนะคะ ชอบคู่มัดรวมก็เก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดนะคะทุกคนศูนย์ประจำวันก็ ศูนย์สอง สองศูนย์ ศูนย์เจ็ด เจ็ดศูนย์นะคะหรือชอบนอกเหนือจากนี้ก็เลือกได้เลยนะคะทุกคนแล้วแต่ความมักความชอบพี่น้อง แต่ทีนี้นะคะถ้า เอฟ ซี ท่านไหนไม่ชอบคู่ด้านบนให้ทำยังไงนะคะ เดี๋ยวใจขออนุญาตเขียนวันที่ก่อนนะคะทุกท่าน ถ้าสมมุติว่า เอฟ ซี ไม่ชอบคู่ด้านบนให้ท่านทำแบบนี้นะคะให้ท่านจับเด่นแยก ใส่มัดรวมจะทำให้ดูแค่หนึ่งนอยนอยต่อไปทุกท่านทำเองนะคะ หน่วยเฉพาะกิจศูนย์และเก้ามัดรวมเจ็ดและศูนย์เป็นศูนย์เก้าเก้าศูนย์ ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ ศูนย์ศูนย์ เก้าศูนย์ ศูนย์เก้า เก้าเจ็ดเจ็ดเก้านะคะทุกคนประมาณนี้จับแบบนี้ไปทุกนอยนะคะทุกท่าน ถ้าสมมุติว่าผู้ใดบ่มักคู่ด้านบนเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับเลขเด่นประจำวันเสาร์อยู่ที่เลขเจ็ดและเลขสอง เบิ้ลประจำวันคือเจ็ดเจ็ดกับสองสองค่ะเจ็ดกับสองนี้ท่านสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะทุกคนเรามาดูค่ะทุกคนถ้าสมมุติว่าน้อยเริ่มหลุดน้อยเฉพาะกิจกาชาดหลุดหมดพิเศษหลุดหมดเลยนะคะทุกคน ให้ เอฟ ซี สังเกตตั้งแต่น้อยแรกน้อยสองพี่หลักค่ะทุกคนค่ะว่าเลขเด่นหรือมัดรวมไหลตัวไหนไหลให้ตามตัวนั้นถ้าสมมุติว่าไม่ไหลเลยนะคะทุกคนหลุดทั้งสามน้อยแล้วไม่ไหลเลยใจก็อยากให้หยุดนะคะวันต่อมาค่อยมาตามใหม่ถามว่า น้อยปกตินอย วี ไอ พี ไม่มีสิทธิ์เข้าเหรอมีสิทธิ์เข้าเหมือนกันนะคะทุกท่านแต่ว่าสิทธิ์หลุดนั้นจะมากกว่าสิทธิ์เข้าเนาะพี่น้องเนาะก็พิจารณาดูดีๆนะคะทุกท่าน ค่ะสำหรับแนวทางฮานอยวันที่สามสิบเอ็ดนะคะ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ค่ะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์ กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์นะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสุขๆมันๆสุขหูทุกคนเด้อพี่น้องสวัสดีค่ะ